คือมาเราต้องลองนะทุกคนนะวัวหันวัวหันหลวงพระบางตรงวงเวียนน้ำพุ นะ วัวหันหลวงพระบางที่ขึ้นชื่อเห็นหลายคนรีวิวแล้วผมต้องมาเก็บตกบรรยากาศการกิน วัวหันหลวงพระบางบ้างแหละ แล้วเนี่ยพอมากินวัวหันแล้วเนี่ยมันก็จะมีน้ำจิ้มเพี้ย น้ำจิ้มถั่ว เดี๋ยวมาลองกินกัน อ่ะมาใกล้ๆมาใกล้นี่นี่ทุกคนมาดู น้ำจิ้มผมชอบน้ำจิ้มเพี้ยมันจะขมๆนิดนึง อืม อืม นี่ตับมันนะ ลองน้ำจิ้มถั่วนะ ว้า อืม กินคู่กับผักด้วยนะ สุดยอด